คุณเคยมีบางเรื่องในชีวิตไหมคะ เรื่องที่เราอยากลืม แต่กลับจำได้ชัดเจนทุกลมหายใจ เรื่องที่อยากจะปล่อย แต่ยิ่งพยายามกลับยิ่งยึดแน่นกว่าเดิม บางทีอาจเป็นคำพูดสั้นๆ จากใครบางคนที่ทำให้เราเจ็บจนลึกไปถึงหัวใจ บางทีอาจเป็นความรักที่ทุ่มเทสุดหัวใจ แต่จบลงด้วยการถูกทอดทิ้ง หรือบางทีอาจเป็นความฝัน ความหวังที่เราตั้งใจทำสุดกำลัง แต่กลับพังทลายลงต่อหน้า แล้วเราก็ยังถามตัวเองซ้ำๆว่า ทำไมฉันยังไม่หายเจ็บเสียที ทำไมเวลาผ่านไปแล้ว แต่ใจยังจมอยู่กับอดีต ทั้งที่บอกตัวเองว่าอยากปล่อย แต่ทำไมมันยังไม่ยอมหลุดจากใจ หลายครั้งเราคิดว่าความทุกข์นั้นเกิดจากสิ่งที่คนอื่นทำกับเรา แต่ถ้าเราลองมองลึกลงไปจริงๆ จะพบว่า ความทุกข์ที่แท้จริงเกิดจากการที่เรายังไม่ยอมวางมันลง เหมือนคนที่ถือก้อนหินไว้ในมือ ก้อนหินไม่ได้ใหญ่ไปกว่าเดิม แต่มือเราที่เกร็งและกำไว้นานต่างหาก ที่ทำให้เจ็บปวดจนแทบทนไม่ไหว คำถามก็คือ แล้วเมื่อไรเราจะยอมคลายมือ เมื่อไรเราจะยอมวางก้อนหินนั้นลง เพื่อให้ใจเราได้พักเสียที
คุณปลา หญิงสาววัย30 กลางๆ ชีวิตเธอดูเหมือนจะไปได้ดีในสายตาคนรอบข้าง เธอทำงานในบริษัทเอกชนใหญ่ มีตำแหน่งหัวหน้าทีมที่ลูกน้องให้ความเคารพ ทุกเช้าเธอแต่งตัวเรียบร้อย ออกไปทำงานตรงเวลา กลับมาบ้านก็ยังช่วยดูแลพ่อแม่ ถ้าใครได้เห็นเพียงเปลือกนอก ก็คงบอกว่า เธอคือผู้หญิงที่ชีวิตมั่นคงและแข็งแรง แต่สิ่งที่คนอื่นไม่เคยเห็น คือในใจคุณปลามีก้อนหนักๆ กดทับอยู่เสมอ เธอมีรอยยิ้ม แต่รอยยิ้มนั้นมักซ่อนน้ำตาไว้เบื้องหลัง ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อน คุณปลาเคยมีความรักครั้งหนึ่ง เธอรักเขามาก เป็นความรักที่เธอเชื่อมั่น ทุ่มเททั้งหัวใจและเวลา เธอเคยคิดด้วยซ้ำว่า นี่อาจเป็นคนที่ใช่สำหรับชีวิต แต่สุดท้าย เขากลับเดินจากไปอย่างเงียบงัน ไม่ใช่เพราะเธอทำผิด แต่เพราะเขาเลือกเส้นทางใหม่ ที่ไม่มีเธออยู่ในนั้น วันนั้น โลกทั้งใบของคุณปลาพังทลาย เธอพยายามทำใจ พยายามบอกตัวเองว่าต้องเข้มแข็ง แต่ลึกๆแล้ว เธอกลับรู้สึกเหมือนถูกทิ้งไว้กลางทะเลกว้าง ไม่มีที่ยึด ไม่มีที่เกาะ หลายปีผ่านไป เวลาลบภาพเขาออกจากชีวิตประจำวันได้บ้าง แต่ไม่ได้ลบเขาออกจากใจของคุณปลา เพียงแค่ได้ยินเพลงบางเพลง ภาพเก่าก็ย้อนกลับมา เพียงแค่เดินผ่านสถานที่ที่เคยไปด้วยกัน หัวใจก็เจ็บแปลบขึ้นมาอีกครั้ง คุณปลารู้ดีว่าเธอควรวางได้แล้ว เธอบอกตัวเองนับครั้งไม่ถ้วน ว่าพอเถอะ เลิกคิดได้แล้ว แต่เหมือนมีมือที่มองไม่เห็น คอยรั้งเธอไว้ ยิ่งดิ้นก็ยิ่งเจ็บ ยิ่งอยากวาง ก็ยิ่งกำแน่น ในสายตาคนอื่น เธออาจเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งและเก่งกาจ แต่ในความเป็นจริงคุณปลา เป็นผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่ง ที่กำลังแบกความเจ็บปวดไว้ในใจ และไม่รู้จะวางมันลงอย่างไร
แม้เวลาจะผ่านมาหลายปี แต่ความเจ็บในใจคุณปลากลับไม่เคยจางหายไปจริงๆ เธอพยายามหาวิธีมากมาย เพื่อลืมและปล่อยวาง บางครั้ง เธอเลือกทำงานหนักมากกว่าปกติ เธอเป็นหัวหน้าทีมที่ทุ่มเท ทำโอทีจนเกือบเที่ยงคืน หวังว่าความเหนื่อยจากงานจะช่วยกลบเสียงในใจให้เงียบลงบ้าง แต่พอถึงเวลาว่าง ความทรงจำก็ผุดขึ้นมาอีกครั้ง ยิ่งเงียบเท่าไหร่ ใจก็ยิ่งดัง บางครั้ง เธอออกไปเที่ยวกับเพื่อน ไปต่างจังหวัด นั่งร้านกาแฟเก๋ๆ ถ่ายรูปสวยๆ ลงโซเชียล ยิ้มสดใสเหมือนไม่มีอะไร แต่ทันทีที่กลับถึงห้องคนเดียว เธอกลับนั่งจ้องมือถือ เลื่อนดูรูปเก่าๆ น้ำตาก็ไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว เธอเคยพยายามฝึกนั่งสมาธิ ฟังธรรมะ อ่านหนังสือแนวจิตวิทยา พยายามบอกตัวเองว่า เรื่องมันจบแล้ว อย่าไปคิด แต่ยิ่งห้าม ใจก็ยิ่งดื้อ ยิ่งผลักความคิดออกไป มันก็ยิ่งวิ่งกลับมาแรงกว่าเดิม คุณปลาเริ่มสงสัยตัวเอง หรือฉันอ่อนแอเกินไป ทำไมคนอื่นเจอเรื่องเลวร้าย ยังผ่านไปได้ แต่ฉันยังติดอยู่ที่เดิม ความคิดเหล่านี้กัดกินหัวใจเธอเหมือนวงจรซ้ำๆที่ไม่มีทางออก บางคืน เธอนอนพลิกไปพลิกมา จนตีสองตีสาม เพราะใจยังเฝ้าถามหาคำตอบที่ไม่ใครให้ได้ เขาไปเพราะอะไร หรือฉันยังไม่ดีพอ ถ้าเวลาย้อนกลับไป ฉันควรทำอะไรต่างออกไปไหม ทุกคำถามไม่เคยมีคำตอบ แต่ก็ไม่เคยหายไปจากใจเธอ มันวนกลับมาเสมอ เหมือนแผลที่ยังไม่หาย แค่สะกิดเบาๆ ก็เจ็บอีกแล้ว ความจริงแล้ว คุณปลาไม่ได้สู้กับใครที่ไหนเลย เธอกำลังสู้กับใจของตัวเอง ใจที่ยังยึดภาพเก่าไว้แน่น ใจที่อยากปล่อย แต่กลับไม่ยอมวาง
จนกระทั่งวันหนึ่ง หลังจากผ่านค่ำคืนที่ร้องไห้จนตาบวม คุณปาตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกเหนื่อยล้าอย่างบอกไม่ถูก เธอเดินไปยืนหน้ากระจก มองตัวเองที่ใบหน้าซีดเซียวเหมือนไม่มีชีวิตชีวา ในแววตานั้น เธอไม่เห็นผู้หญิงที่เคยเข้มแข็งอีกต่อไป แต่เห็นเพียงคนที่กำลังจมอยู่ในความเจ็บปวด วันนั้นเอง เธอตัดสินใจออกจากบ้านโดยไม่รู้ปลายทาง ขับรถไปเรื่อยๆ เหมือนอยากหนีจากความคิดของตัวเอง จนกระทั่งรถพาเธอมาหยุดที่วัดเล็กๆ แห่งหนึ่งริมคลอง วัดเก่าแก่ที่ไม่หรูหรา แต่เงียบสงบ มีเสียงนกร้องและลมพัดเบาๆ คุณปานั่งลงใต้ต้นโพใหญ่ที่อยู่กลางลานวัด เธอปล่อยให้น้ำตาไหลออกมาอย่างไม่ต้องเก็บกด ในขณะที่กำลังจมอยู่กับความรู้สึกนั้น เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นข้างๆ อย่างแผ่วเบา โยม เหนื่อยมากใช่ไหม คุณปาหันไป เห็นชายชรารูปร่างเล็ก นุ่งจีวรเก่าๆ แต่ใบหน้ายิ้มละมุน ดวงตาสงบเหมือนทะเลที่ไร้คลื่น ท่านคือหลวงตาชราที่คนในหมู่บ้านนับถือ เธอไม่รู้ทำไม แต่เพียงแค่สบตา น้ำตาของเธอก็พรั่งพรูออกมา เหมือนเจอคนที่เธอรอคอยให้ฟังโดยไม่ตัดสิน คุณปลาเล่าเรื่องราวที่อัดอั้นมาหลายปี เล่าทั้งความรักที่พังลง ความผิดหวัง ความโกรธ ความสับสน เธอถามหลวงตาด้วยเสียงสั่นเครือว่า ทำไมหนูถึงยังวางไม่ได้สักทีคะหลวงตา ทั้งๆที่หนูก็พยายามแล้ว พยายามมากเหลือเกิน หลวงตานั่งฟังเงียบๆ ไม่รีบแทรก ไม่รีบตัดบท เพียงแต่พยักหน้าเบาๆให้เธอรู้ว่า สิ่งที่เธอพูดนั้น มีคนรับฟังจริงๆ เมื่อคุณปลาเล่าเสร็จ หลวงตาก็เอ่ยขึ้นอย่างเรียบง่ายว่า เพราะโยมยังเห็นว่ามันเป็นของของโยม แต่แท้จริงแล้ว มันไม่ใช่เลย ประโยคสั้นๆนั้น เหมือนสายฟ้าที่ผ่านลงกลางใจคุณปลา ทำให้เธอเงียบงัน และอยากฟังต่อด้วยหัวใจทั้งหมดที่เหลืออยู่
จนกระทั่งวันหนึ่ง หลังจากผ่านค่ำคืนที่ร้องไห้จนตาบวม คุณปาตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกเหนื่อยล้าอย่างบอกไม่ถูก เธอเดินไปยืนหน้ากระจก มองตัวเองที่ใบหน้าซีดเซียวเหมือนไม่มีชีวิตชีวา ในแววตานั้น เธอไม่เห็นผู้หญิงที่เคยเข้มแข็งอีกต่อไป แต่เห็นเพียงคนที่กำลังจมอยู่ในความเจ็บปวด วันนั้นเอง เธอตัดสินใจออกจากบ้านโดยไม่รู้ปลายทาง ขับรถไปเรื่อยๆ เหมือนอยากหนีจากความคิดของตัวเอง จนกระทั่งรถพาเธอมาหยุดที่วัดเล็กๆ แห่งหนึ่งริมคลอง วัดเก่าแก่ที่ไม่หรูหรา แต่เงียบสงบ มีเสียงนกร้องและลมพัดเบาๆ คุณปานั่งลงใต้ต้นโพใหญ่ที่อยู่กลางลานวัด เธอปล่อยให้น้ำตาไหลออกมาอย่างไม่ต้องเก็บกด ในขณะที่กำลังจมอยู่กับความรู้สึกนั้น เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นข้างๆ อย่างแผ่วเบา โยม เหนื่อยมากใช่ไหม คุณปาหันไป เห็นชายชรารูปร่างเล็ก นุ่งจีวรเก่าๆ แต่ใบหน้ายิ้มละมุน ดวงตาสงบเหมือนทะเลที่ไร้คลื่น ท่านคือหลวงตาชราที่คนในหมู่บ้านนับถือ เธอไม่รู้ทำไม แต่เพียงแค่สบตา น้ำตาของเธอก็พรั่งพรูออกมา เหมือนเจอคนที่เธอรอคอยให้ฟังโดยไม่ตัดสิน คุณปลาเล่าเรื่องราวที่อัดอั้นมาหลายปี เล่าทั้งความรักที่พังลง ความผิดหวัง ความโกรธ ความสับสน เธอถามหลวงตาด้วยเสียงสั่นเครือว่า ทำไมหนูถึงยังวางไม่ได้สักทีคะหลวงตา ทั้งๆที่หนูก็พยายามแล้ว พยายามมากเหลือเกิน หลวงตานั่งฟังเงียบๆ ไม่รีบแทรก ไม่รีบตัดบท เพียงแต่พยักหน้าเบาๆให้เธอรู้ว่า สิ่งที่เธอพูดนั้น มีคนรับฟังจริงๆ เมื่อคุณปลาเล่าเสร็จ หลวงตาก็เอ่ยขึ้นอย่างเรียบง่ายว่า เพราะโยมยังเห็นว่ามันเป็นของของโยม แต่แท้จริงแล้ว มันไม่ใช่เลย ประโยคสั้นๆนั้น เหมือนสายฟ้าที่ผ่านลงกลางใจคุณปลา ทำให้เธอเงียบงัน และอยากฟังต่อด้วยหัวใจทั้งหมดที่เหลืออยู่
หลังจากวันที่ได้คุยกับหลวงตา คุณปลากลับบ้านด้วยหัวใจที่เหมือนถูกเปิดหน้าต่างให้ลมพัดเข้าไปครั้งแรกในรอบหลายปี เธอไม่ได้รู้สึกว่าทุกข์หายไปทันที แต่เธอได้รู้ว่าหนทางที่จะคลายทุกข์นั้น เริ่มต้นจากการวาง การเริ่มต้นเล็กๆ เช้าวันรุ่งขึ้น เธอลองฝึกตามสิ่งที่หลวงตาสอน เวลาเรื่องราวเก่าผุดขึ้นมาในความคิด แทนที่จะต่อว่าหรือผลักไส เธอกลับบอกตัวเองว่า เห็นแล้วนะ แต่ไม่จำเป็นต้องเก็บไว้ ในตอนแรก เธอทำได้ไม่ดีนัก บางวันก็ยังเผลอร้องไห้กับเพลงที่เคยฟังด้วยกัน บางคืนก็ยังเผลอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูรูปเก่า แต่ครั้งนี้ต่างออกไป เธอไม่ได้ตีตัวเองว่าอ่อนแอ แต่บอกกับตัวเองว่า ไม่เป็นไรนะ เรากำลังหัดวาง การสังเกตความเปลี่ยนแปลง 1 สัปดาห์ผ่านไป คุณปลารู้สึกว่าใจตัวเองเบาขึ้นนิดหนึ่ง ไม่ใช่ว่าเรื่องราวเก่าหายไป แต่เหมือนมันค่อยๆถูกวางไว้ตรงขอบทาง แทนที่จะต้องแบกติดตัวไปทุกที่ทุกเวลา เธอสังเกตว่า เพลงเดิมที่เคยทำให้เธอน้ำตาไหล ตอนนี้ทำให้เธอแค่ยิ้มบางๆ รูปถ่ายเก่าที่เคยเป็นเหมือนมีดกรีดใจ ตอนนี้กลายเป็นเพียงความทรงจำ สถานที่ที่เต็มไปด้วยความเจ็บ ตอนนี้กลับทำให้เธอรู้สึกว่า ชีวิตยังเดินต่อได้ การเลือกที่จะปล่อย หลายเดือนผ่านไป คุณปลายเริ่มมองชีวิตด้วยสายตาใหม่ เธอไม่พยายามกดความเจ็บลง แต่หัดอยู่กับมันอย่างอ่อนโยน เหมือนคนที่เคยกำหินก้อนใหญ่เอาไว้ ตอนนี้เธอเลือกที่จะวางมันลงข้างทาง และเดินต่อด้วยมือที่ว่างเปล่า เธอกลับมาหัวเราะกับเพื่อนง่ายขึ้น กลับมามีพลังใจในงานที่ทำ และที่สำคัญที่สุด เธอกลับมามีความสุขกับวันนี้มากกว่าที่เคย คุณปลาไม่ได้ลืมเรื่องราวเก่า เธอยังจำได้ แต่ความต่างคือ ความจำเหล่านั้นไม่ใช่โซ่ล่ามใจอีกต่อไป มันกลายเป็นเพียงบทเรียนที่บอกว่า ความสุขไม่ได้เกิดจากการยึด แต่เกิดจากการวาง
เรื่องราวของคุณปลา สะท้อนให้เราเห็นชัดเจนว่า ความทุกข์ที่เราเผชิญ ไม่ได้เกิดจากเหตุการณ์เพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากใจของเราที่ยังเลือกจะยึดสิ่งนั้นไว้ เราอาจคิดว่าความสุขจะเกิดขึ้นเมื่อทุกอย่างเป็นไปตามที่หวัง แต่แท้จริงแล้ว ความสุขไม่ได้มาจากการควบคุมโลกภายนอก มันเกิดจากการเรียนรู้ที่จะวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ การวางไม่ได้หมายความว่าเราลืม ไม่ได้หมายความว่าเรายอมแพ้ แต่หมายถึงเรายอมคืนอิสระให้กับหัวใจ เรายอมยกภาระที่ไม่จำเป็นออกจากบ่า เพื่อให้เราเดินต่อไปได้อย่างเบาสบาย ลองนึกดูสิคะ ถ้าเรายังถือก้อนหินไว้แน่น แขนเราจะเจ็บ มือเราจะชา แต่ทันทีที่เรายอมวาง แม้หินก้อนนั้นจะยังอยู่ตรงหน้า แต่เราก็ไม่จำเป็นต้องเจ็บเพราะมันอีกต่อไป ดังนั้น ความสุขจึงไม่ใช่สิ่งที่อยู่ไกลเกินเอื้อม มันอยู่ตรงนี้ ในวันที่เรายอมปล่อย และในวันนี้ ฉันอยากชวนคุณฟังใจตัวเองสักนิด ลองถามตัวเองตรงๆว่า ตอนนี้ฉันกำลังยึดอะไรไว้ในใจ โดยที่มันไม่จำเป็นต้องแบกอีกแล้วหรือเปล่า ฉันกำลังหอบก้อนหินใดติดตัว โดยที่แท้จริงแล้ว ฉันวางมันลงได้หรือไม่ ถ้าวันนี้ฉันเลือกจะวาง หัวใจของฉันจะเบาแค่ไหน บางทีคำตอบอาจจะไม่เกิดขึ้นทันที แต่มันจะค่อยๆเผยออกมาในวันที่คุณเริ่มฝึกวางทีละน้อย และไม่ถึงวันนั้น คุณจะรู้ด้วยตัวเองว่า ทุกข์เกิดจากการยึด และสุขแท้จริงเกิดจากการวาง